อาปาเช่
สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการในโอกาสการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนเป็นปีที่ห้าสิบติดตามในสารคดีประชาสัมพันธ์ก่อนการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการวันนี้เสนอเป็นตอนที่สาม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการตามคำทูลเชิญของนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในโอกาสการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนอย่างเป็นทางการปีที่ห้าสิบระหว่างวันที่สิบสามถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการหรือ State Visit ครั้งที่สองหลังเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญสำหรับไทยและจีนโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินเยือนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงพบกับนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยา นายหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีและนายหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีน รวมทั้งจะได้ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทั้งด้านศาสนาวัฒนธรรมเทคโนโลยีการศึกษาความก้าวหน้าด้านหุ่นยนต์และอวกาศณกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาชนจีน วัดหลิงกวง สถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้ว หนึ่งในสององค์ของโลก ซึ่งเคยอัญเชิญมาประดิษฐานที่ประเทศไทยถึงสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบห้า พรรษา และครั้งที่สอง เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และในโอกาสครบ ห้าสิบ ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน เพื่อแสดงถึงความจริงใจและมิตรภาพที่แน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศ ศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์กรุงปักกิ่ง สถานที่จัดแสดงผลงานความก้าวหน้าของเทคโนโลยีหุ่นยนต์ และเทคโนโลยีประยุกต์ในด้านต่างๆของจีนที่ล้ำสมัย ศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีและทรัพยากรด้านการศึกษา นำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อส่งเสริมและยกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของจีนให้มีความทันสมัยและทั่วถึงในพื้นที่ห่างไกล เมืองอวกาศกรุงปักกิ่ง สถานที่รวบรวมหน่วยงานที่กำกับดูแลกิจการอวกาศและการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศสมัยใหม่อย่างครบวงจร พิพิธภัณฑ์พระราชวังโบราณ หรือพระราชวังต้องห้าม ที่ประทับของพระจักรพรรดิหลายราชวงศ์ มีประวัติศาสตร์ยาวนาน งดงามและยิ่งใหญ่ และในโอกาสนี้จะได้ทอดพระเนตรนิทรรศการ หมื่นมิ่งมงคลชัย สายสัมพันธ์นิรันดร นิทรรศการโบราณวัตถุ ฉลอง ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนรอบปฐมทัศน์ซึ่งกรมศิลปากรจะนำโบราณวัตถุและศิลปวัตถุล้ำค่ากว่า สองร้อย ชิ้นจากประเทศไทยไปจัดแสดง จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในครั้งนี้จะยิ่งช่วยเพิ่มพูนสายสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและจีนที่เปรียบเสมือนพี่น้องกันมาแต่โบราณให้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน